สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพัดก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะ
ลูกค้าท่านใดที่นะคะที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ
ต้อนรับฮาโลวีนนะคะปีสองพันยี่สิบสี่
ขออนุญาตลูกค้า
ค่ะ ที่โรงงานมักกะสันนะคะ วันนี้มาในธีมของตลาดนะคะ ขนหัวลุกค่ะ มักกะสัน โรงงานนะคะ ผลิตรถไฟ ก็คือรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ ค่ะ เขามีงานจัดธีมนะคะ ฮาโลวีนค่ะ ก็จะได้เข้าชมด้วยนะคะ บรรยากาศเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นรถไฟไทยนะคะ นะคะ ก็ธีมขนหัวลุกเลยนะคะ
ลูกค้าท่านใดนะคะลูกค้า
ค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในงานนะคะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะรบกวนลูกค้าลงทะเบียนก่อนเข้าร่วมงานด้วยนะคะ
พอเราเข้ามาเราก็จะเห็น ขบวนรถไฟนะคะ ที่เป็นของเก่านะคะนานมากแล้วคลาสสิกมากค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
ลูกค้านะคะแบ่งเป็นสามแถวได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้านะคะจะสแกน คิว อาร์โค้ดกับน้องพนักงานด้านหน้าเพื่อเป็นการลงทะเบียนก็ได้เช่นกันนะคะลูกค้า
ก็เราก็สามารถ ขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ ไปดูได้ค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะรบกวนลูกค้านะคะลงทะเบียนก่อนเข้าร่วมงานด้วยนะคะ
ค่ะคลาสสิกทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาก็จะติดไฟนะคะแสงสีอลังการมากค่ะ
ลูกค้านะคะสามารถสแกน คิว อาร์โค้ดเพื่อเป็นการลงทะเบียนก่อนเข้าร่วมงานก็ได้นะคะหรือว่าจะเดินมาเซ็นชื่อที่ซุ้มประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะลูกค้าอย่างไรอย่างหนึ่งได้เลยนะคะลูกค้า
บรรยากาศให้ธีมฮาโลวีนมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่เรามาก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ เอ่อ สามสิบ ตุลานะคะ สามสิบ ตุลาคมนะคะ สอง สองห้าหกเจ็ด นะคะ ค่ะ เราเห็นนะคะในช่องทางออนไลน์นะคะ ก็เซิร์ชไปค่ะ ว่ามีงานเขาเรียกว่าจัดฮาโลวีนนะคะ ที่ไหนบ้างในกรุงเทพนะคะ ก็เห็นที่นี่ขึ้นมานะคะ เราก็เลยวันนี้นะคะ ตัดสินใจขับรถมาเดินเล่นดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมินะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็จะมีแสงสีเสียงควันไฟนะคะ ให้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ ดูชวนขนหัวลุกหลอนๆนะคะ คนก็มากันเยอะมากค่ะ ยิ่งมืดนะคะ คนยิ่งเริ่มเยอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ พัดคงจะไม่ได้พากย์อะไรเยอะนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆลองฟังบรรยากาศนะคะ เขาก็จะในงานเขาก็จะมี เอ่อ แสงสีเสียงนะคะ แล้วก็มีเปิดเพลงนะคะ มีลำโพงติดตามจุดต่างๆด้วยนะคะ ก็ให้บรรยากาศฮาโลวีนนะคะ วัน เขาเรียกว่าวันแห่ง เอ่อ ผู้ผีปีศาจนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นเสานะคะ ตอหม้อนะคะ มีจุดธูปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมในงานกันดูนะคะตรงนี้นะคะจะมีเกี่ยวกับไหว้ขอพรนะคะ เทพเจ้าด้วยนะคะ อ่า นี่ค่ะ คุณบอยนะคะ ไต่ขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะ ตามขบวนรถไฟ ก็จะติดไฟนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ
ให้บรรยากาศค่ะ
กาชาปองของเราด้วย
อันนี้เป็นตู้โบอิ้งหมายเลขเจ็ดสิบสอง
นะคะตู้กาชาปองของเรานี้ก็
นะคะ
เป็นวัตถุมงคลที่ rare item
คุณบอยเขาก็
เข้ามาแวะกราบขอพร
ขึ้นไปชมนะคะ
เราได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีให้ไหว้นะคะ ขอพรนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น น่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ แสงสีเสียงอลังการมากค่ะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็น หน้าขบวนรถนะคะ เขาเพ้นท์นะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นรูป ยักษ์ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เออ นะคะ ทศกัณฐ์นะคะ โอ้ นะคะ สวยค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น ขบวนรถไฟนะคะ อย่างขบวนแรกนะคะ ด้านเนี้ยค่ะ ที่พระกำลังเดินขึ้นไปเนี่ยนะคะ ขบวนหัวสีส้มเนี่ยนะคะ เป็นขบวนรถไฟที่ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้ใน เอ่อ เขาเรียกว่า อืม เกี่ยวกับ ชนชั้นสูงอะนะคะ เป็น ไว้ต้อนรับนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าอันนี้จะได้มาจาก ไม่แน่ใจต้องขออภัยนะ ก็คือ เอ่อ น่าจะมาจากประเทศต่างประเทศนะคะ ทางยุโรปนะคะ ค่ะ ก็เอามาใช้นะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่เป็นชนชั้นสูงนะคะ ในวงเกี่ยวกับ อ่า เขาเรียกว่า ราชวงศ์นะคะ ค่ะ แล้วก็ ขบวนนี้ก็สวยมากเลยนะคะ เขาก็ทำเป็น ร้านกาแฟด้วยนะคะ เราก็สามารถขึ้นไปนั่งได้ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หัว หัวจักรขบวนสวยมากค่ะ คลาสสิกเลยนะคะ เป็นรถไฟไทยนะคะ รุ่นเก่านะคะ ค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ พรุ่งนี้ยังมีงานอีกหนึ่งวันนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ วันฮาโลวีนนะคะ เนี่ยค่ะ โรงงานมักกะสัน ป้ายนะคะ คลาสสิกมากเลยนะคะ นี่โต๊ะแบบนี้จำได้ไหมคะ ถ้าเราไปตามชานชาลารถไฟนะคะ สถานีรถไฟ เราก็จะได้นั่งโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีป้ายให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ เราจะเดินทางไปจังหวัดไหนนะคะ จาก
เออ
จังหวัดไหนไปจังหวัดไหนนะคะ เราก็หยิบป้ายมาถ่ายรูปได้ค่ะ
<chuckles>
อันนี้คุณบอยเขาก็จะไปไหนคะเนี่ย
แน่
เชียงใหม่กรุงเทพนะคะ
เออ
กรุงเทพเชียงใหม่นะคะ อ่า ไปเลยค่ะ กำลังเดินทางไปเชียงใหม่แล้วค่ะคุณบอย
ไปไหนวะ
ขึ้นขบวนไหนคะเนี่ย อ่านะคะ มีที่นั่งพักรอนะคะ อ่า เวลาเรานั่งรอรถไฟก็จะนั่งนานใช่ไหมคะ หลับเลยค่ะ สัปหงกนะคะ <chuckles> ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ โมเดลนะคะ โมเดลรถไฟนะคะ อันนี้เขาทำมาขายนะคะ สามารถซื้อได้ค่ะ ขบวนละประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ถามราคาพี่เขาแล้วนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เราสามารถซื้อไปตั้งโชว์ไว้ที่บ้านได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีขบวนจริงนะคะ หมายเลขนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตั้งอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร จำไม่ได้ ขออภัยนะคะ อันนี้เขาแต่งหน้าผีกันนะคะ อ่า นี่ค่ะ แต่งหน้าเพ้นหน้ากันใหญ่เลยค่ะ นี่ขบวนนี้ก็คลาสสิกค่ะ หมายเลข สามสิบสาม ค่ะ คุณบอยขึ้นไปแล้วค่ะ อ่า นะคะ ขึ้นทุกขบวนเลยค่ะ สวยมากค่ะ เรามาถ่ายรูปได้นะคะ คลาสสิกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขบวนนี้ก็สวยนะคะ ที่อยู่ในโมเดลเมื่อกี้ค่ะ มีทุกขบวนเลยนะคะ อันนี้เป็นขบวนจริงนะคะ ที่เคยใช้งานนะคะ แต่ตอนนี้ก็เอามาจอดโชว์นะคะ แล้วก็มาเดินชมนะคะ ดูเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ นี่ก็จะมีคนมาขายสินค้านะคะ โห คนมุงกันเต็มเลยค่ะ อืม ขบวนโบกี้ ห้าสามห้า ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้นะคะ เขาใส่ตั๋วนะคะ ตั๋วรถไฟค่ะ สมัยก่อนนะคะ เวลาเราขึ้นรถไฟอะค่ะ เราก็จะได้ตั๋วแบบนี้นะคะ ก็มีหลายสีเลยนะคะ แล้วก็นี้เป็นตาชั่งนะคะ คลาสสิกมากนะคะ สมัยเก่า เครื่องพิมพ์ดีดด้วยนะคะ นี่ค่ะ อ่า คุณบอยกำลังดูเลยคะ อ๋อ นี่คือโทรศัพท์นะคะ อ่า คุณบอยบอกขอลองโทรหน่อยนะคะ จะโทรไปหาใครคะเนี่ย อ่า นะคะ ก็จะเป็นของเก่านะคะ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ก็เก็บสะสมไว้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเราสามารถมาเดินเที่ยวชมดูได้นะคะ ความเป็นมานะคะ เป็นของ เขาเรียกว่าของเก่านะคะ ของความเป็นมาที่เนี่ยค่ะ โบราณนี่ตะ เป็นตะเกียงนะคะ ของรถไฟค่ะ โอ้ คลาสสิกมากค่ะ ค่ะ แล้วก็ตู้นี้ก็จะเก็บพวกของเก่านะคะ เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ซูมให้ดูตั๋วนะคะ ตั๋วรถไฟสมัยก่อนนะคะ นี่จำได้ไหมคะ ทุกคนจำได้ไหมคะ มีใครเคยขึ้นบ้างคะ พิมพ์มาได้นะคะ นึกถึงสมัยก่อนนะคะ เวลาขึ้นนะคะ เอ๊ะ แต่ไม่ได้ขึ้นรถไฟไทยนานแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นตั๋วแบบนี้ไหมนะคะ ค่ะ ก็เพลินดีนะคะ เดินดูของเก่านะคะ หาดูยากค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ตะเกียง ตะเกียงแล้วนะคะ ทรงแปลกตามาก อันนี้ที่ให้สัญญาณนะคะ
ห้าเก้านะครับตอนนี้สถานีกรุงเทพเนี่ยอายุร้อยแปดปี
ระฆังใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
แต่รถไฟเรานี่นะครับอายุร้อยยี่สิบแปดปีนะเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ต้องบอกนะครับถ้าเราถามว่า
ของที่ระลึกนะคะ มีที่วางโทรศัพท์ นะคะ อ่า อันนั้นคือเป็นภาพ
ถามว่าท่านทราบไหมว่ารถไฟสายแรกของสยาม
รูปภาพติดฝาผนัง พวงกุญแจนะคะ รูปหัวลำโพงนะคะ
เอ่อ เกิดปีอะไรนะ
รูป หัวรถไฟเครื่องจักรนะคะ
เอ่อเราจะบอกรถไฟสายแรกของสยามก็คือ
พายก็คือตัวอุลตร้าแมนที่เขาเรียกกัน
ราชาเนี่ยก็เดินจากกรุงเทพเนี่ย ก็ลงอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
ส่วนอันนี้ก็คือหุ่นนายฐานีค่ะอันนี้หุ่นช่างเครื่องพอผลที่ขับรถไฟ
ลง เอ่อ ราชินีนาถ ในสมัยนั้นนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นสถานีหัวลำโพง
ส่วนมักกะสันเริ่มต้น ตั้งสถานีกรุงเทพเป็นไม้สองชั้นครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นที่พับกระดาษแล้วก็ติดรูปได้อย่างเช่นแบบ
ฝั่งโน้นเรือให้เรานะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยบอกว่า มักกะสันปกติแล้วเปิดเมืองนอกมานะบอกว่าเปิดเฉพาะปลายปีนะเป็นงานฮาโลวีนนะแล้วก็มีเทศกาลเนี่ย อาคารแห่งนี้นะครับล่าสุดเป็นเอ่อกาญจนบุรีนะก็ล่าสุดนะมาวันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องฟิวอธิบายนะครับว่ามักกะสันเราเอ่อทำไมมันจากความยุคที่รุ่งเรืองจนกระทั่งโดนเครื่องบินถล่มนะครับในสมัยสงครามโลกที่สองแล้วก็ขาดการพัฒนาจนกระทั่งมาล่าสุดนี้เนี่ยยุคยุคสมัยปัจจุบัน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันต่อนะคะ โซนข้างในตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ให้เราสามารถเลือกทานแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะ ตอนนี้สังเกตไหมคะ จะได้ยินบรรยากาศนะคะ เปิดลำโพงนะคะ เป็นเสียงหมาหอนนะคะ สร้างบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ โอ้ หลอนทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้ชื่อเก๋มากเลยค่ะ ไส้กระสือค่ะ ว้าว เห็นกระสือไหมคะ แม่ ต้องถ่ายรูปด้วยค่ะ ตรงนี้มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันค่ะเพื่อนๆ มองเห็นอะไรไกลๆตรงนู้นไหมคะ ชุดสีขาวๆค่ะ ว้าว ได้ฟีลลิ่งมากค่ะทุกคน แล้วก็ด้านข้างตรงนั้นนะคะ คือหัวจักรรถไฟนะคะ เห็นเมื่อกี้นะคะ มีคนพูดว่าเป็นขบวนหัวจักรที่เคยประสบอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มาไว้ที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผีอยู่ไกลๆนั่นค่ะทุกคน ว้าว
นี่หัวเขาซ่อมใหม่
น่ากลัวใช้ได้เลยค่ะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ แสงสีนะคะ จัดเต็มค่ะทุกคน ลองเดินเข้าไปดูกันค่ะ ขึ้นไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือขบวนรถไฟนะคะ ที่มาจอดไว้ค่ะ เราก็ลองเดินเข้าไปชมดูนะคะ เขาก็ติดไฟนะคะ ให้ดูน่ากลัวสลัวๆดีค่ะ ได้บรรยากาศทีเดียวเลยนะคะทุกคน ยังไงถ้ามาก็ลองมาขึ้นมานั่งเล่นหรือถ่ายรูปก็ได้นะคะ อ่า ได้บรรยากาศค่ะ ตรงนี้มีผีแม่นาคด้วยนะคะ มาอุ้มเด็กค่ะ อ่ะ พักเบรกสักนิดนะคะ เรามาตรงโซนนี้บ้างนะคะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นโซนนะคะ ชิงช้าม้าหมุนนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ให้เราเลือกนั่งทานได้เลยค่ะ มีโต๊ะให้นั่งนะคะ มีร้านอาหารมากมายนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ กิจกรรมให้เรามาเล่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะเชื่อว่ากิจกรรมนี้นะคะ หลายคนต้องชอบแน่เลยค่ะ ก็คือนะคะ เขาเรียกว่า อ่า ปาเป้าใช่ไหมคะ สาวน้อยนะคะ สาวน้อยตกน้ำค่ะ ก็จะมีนะคะ ถ้าเรา เอ่อ ห้าสิบบาท ก็จะได้ลูก ลูกนะคะ ปาเป้า สามลูกค่ะ ถ้า หนึ่งร้อย ก็ได้ หก ลูกนะคะ ค่ะ แล้วก็มาโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะมีเวทีนะคะ มีเวทีการแสดงค่ะ นะคะ ก็จะมีเวทีนะคะ ที่มองเห็นอยู่นะคะ แสงสีเสียงจัดเต็มเลยค่ะ แล้วก็จะมีฝาผนังเนี่ยนะคะ อาคารนี้ก็จะเพ้นท์นะคะ เพ้นท์รูปนะคะ มี เอ่อ รัชกาลที่ห้า แล้วก็
เอาละครับสำหรับในช่วงนี้ขออนุญาตประกาศแจ้งกันหน่อยนะครับ
ในหลวงของเรารัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ พระฉายาลักษณ์ของท่านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่เข้าไปถ่ายรูปนะคะ อ่า รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ เหมือนเป็น แกลเลอรี่นะคะ ให้เราขึ้นไปถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรง โรงงานนะคะ ผลิตนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ อะไหล่เกี่ยวกับขึ้นรูปรถไฟนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เสียค่าเข้านะคะ คนละ สามสิบ บาทค่ะ เดินเข้าไปชมได้นะคะ เขาก็จะติดไฟสลัวๆสีแดงนะคะ ชวนให้บรรยากาศขนหัวลุกนะคะ ค่ะ แล้วก็เข้าไปดูนะคะ พวกเครื่องจักรได้นะคะ ก็จะเห็นเครื่องจักรนะคะ เห็น เอ่อ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ อะไหล่ของรถไฟนะคะ ที่มาประกอบรถไฟค่ะ ค่ะ ก็เข้าไปเดินเล่นนะคะ เดินชมเดินดูได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ก็สวยคลาสสิกอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ ในโซนด้านในนะคะ โซนนี้เชื่อว่านะคะ ทุกคนต้องชอบแน่ๆค่ะ ชวนขนหัวลุกสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนก็มาต่อแถวนะคะ เพื่อซื้อบัตรนะคะ ไปเข้าชมนะคะ บ้านผีสิงค่ะ ที่เรียกว่าทางผีผ่านนั่นเองนะคะ ทุกคน โอ้ยแถวนะคะ ต่อยาวมากเลยค่ะนะคะ คนละ ห้าสิบ บาทนะคะ ค่าเข้าชมนะคะ ทางผีผ่านค่ะนี่ค่ะ ขบวนต่อแถวนะคะ ซื้อตั๋วนะคะ ยาวไปสุดนู่นเลยค่ะนะคะ เราก็มาต่อซื้อเหมือนกันนะคะ นี่เป็นรายการนะคะ ค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างนะคะ ที่เราจะเข้าชมนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะ ทางผีผ่านนะคะ น่าจะตื่นเต้นนะ ได้ยินเสียงกรี๊ดกรี๊ดออกมาเต็มเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นผีแม่นาคนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เขามีฉายภาพยนตร์ผีแม่นาคด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ตอนแรกก็ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วที่จะไปเข้าชมทางผีผ่านนะคะ แต่พอไปถึงแล้วนะคะ โอ้โห คนต่อเยอะมากเลยค่ะ เป็นร้อยนะคะ เขาบอกว่าต้องรอประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปอะค่ะ ก็ตกลงกันว่ารอไม่ไหวนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมานะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเข้าได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างหน้านะคะ คร่าวๆค่ะ น่าจะน่ากลัวนะคะ ได้ยินเสียงกรี๊ดๆนะคะ มาจากข้างในค่ะ
ทำบุญบริจาคโลงศพนวดแผนไทยแล้วก็นวดตอกเส้นนะคะ
อันนี้นะคะ พาชมนะคะ เดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่จะมีฉายหนังกลางแปลงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีมุมนะคะ บริจาคโลงศพนะคะ ให้กับผู้ยากไร้นะคะ ค่ะ ของมูลนิธินะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะ เอ่อ สามารถบริจาคได้นะคะ เข้ามานะคะ ร่วมทำบุญโลงศพนะคะ ค่ะ โอ้ บรรยากาศชวนขนลุกมากค่ะ แล้วตอนนี้นะคะภาพยนตร์นะคะที่กำลังฉายอยู่บน
เสียงอะไรของเจ้าไม่น่า
มะนาวจ้ะพี่
จอนะคะ ก็คือเรื่อง
กำลังตำน้ำพริกให้พี่
แม่นาคพระโขนงค่ะ
ตรงตกลงไปได้
อันนี้เป็นรุ่นเก่าคลาสสิกเลยนะคะ
เดี๋ยวหน้าเก็บเองจ้า
อ๋อมะนาวหรอกเหรอ
ดารารุ่นเก่าเลยค่ะ ตอนนี้เป็นตอนสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆ แม่นาคกำลังจะเก็บมะนาวนะคะ
นาค
อะไรจ๊ะพี่มาก
ลงไปเก็บมะนาวขึ้นมาแล้วเหรอนาค
จ้ะพี่ฉันเอาไม้เขี่ยขึ้นมาเอง
ไม้นั่นเองแม่ตาฝาดเห็นเป็นมืออะไรไปได้น่าคงจะเป็นเพราะเหล้าขวดนี้นี่เองนะ
มีผีถ้วยแก้วด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมาอยากจะลองมาเล่นนะคะ ลองมาเล่นดูได้นะคะ สำหรับนะคะ ตลาดชวนขนหัวลุกนะคะ โรงงานมักกะสัน พัดก็คงเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ